นะครับทำให้ทุกคน มีความสุขนะครับ พลัง บวกและก็พลังความสามัคคีทำให้หมู่คณะหรือทีมงานมีความสุขเมื่อเรามีความสุขแล้ว ทุกคนในองค์กรของเรามีความสุขนะครับ ไปจนถึง องค์กรใหญ่ก็คือบริษัทของเรา GTP เมื่อทีมงานของเราประสบความสำเร็จบริษัทก็ประสบความสำเร็จด้วยครับ ดังคำพระนะครับเอาสุภาษิตของพระมาให้ทุกคนได้ฟังนะครับดูจากหัวก็รู้แล้วว่า สุขาสังคสัตสามัคคี ความสามัคคีของหมู่คณะหรือกลุ่มทำให้เกิดสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทีมสีแดงนะคะ ของเรา ได้รับความร่วมมือจากสีเขียวนะคะทำให้ของเรา เป็นทีมที่มี 15 คนแล้วของเราได้มา 47 ชิ้นนะคะ ซึ่งมันมีปัญหาและอุปสรรคมากกว่า 45 ชิ้นเนาะเพราะเราคิดว่า มันต้องแค่ 3 ชิ้นใช่ไหมแต่ปัญหาและอุปสรรคมันมากกว่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของเรามีควยนะคะ คิดวิเคราะห์แยกแยะออกมาว่าปัญหาและอุปสรรคของเรามันเกิดจากอะไรนะคะ และเรา เป็นทีมที่เสร็จที่หนึ่งนะคะ สีแดงเป็นทีมที่เสร็จคนแรกเลยนะคะ อันนี้เรามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทีมทำงานในหน้าที่ของตัวเราเองให้ดีที่สุดให้เสร็จก่อน แล้วจากนั้นเราก็ช่วยเพื่อนร่วมทีมให้สำเร็จนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีนะที่แปลให้